วันนี้เรามาเก็บมะเขือพวงค่ะ มะเขือพวงเป็นผักพื้นบ้านที่มากคุณประโยชน์ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ มะเขือพวงของเราอยู่ในกลางป่าเลยค่ะ มะเขือพวงช่วยลดอนุมูลอิสระ ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ช่วยลดไขมัน มะเขือพวงเป็นพืชผักคู่กับชาวบ้านมาแต่โบราณ ใช้กินดิบ ลวกต้ม แกงใส่แกงเนื้อ แกงป่า ใช้ตำน้ำพริกกะปิ ใส่แกงเขียวหวาน และผัดเผ็ด แพทย์แผนโบราณ ใช้ช่วยเจริญอาหาร ช่วยระบบขับถ่าย บำรุงธาตุ ขับเสมหะ แก้ไอ ขับปัสสาวะ แต่มะเขือพวงก็ไม่ควรกินดิบมากเกินไป เพราะในมะเขือพวงมีสารอัลคาลอยด์ เป็นสารที่มีฤทธิ์ต่อระบบประสาท มีผลต่ออวัยวะอื่นๆ อย่าลืมหามาทานกันนะคะ มะเขือพวง ผักง่ายๆ ให้ประโยชน์มากมายค่ะ